มาถ่ายคลิปให้ดูต้นกล้วยฮะ วันนี้วันที่ 13 ตุลาคม 2565 เวลาประมาณ 5 โมงเย็น ไอ้ต้นกล้วยที่เห็นเนี่ยยืนอยู่ต้นเดียวเนี่ยนะฮะทางด้านทิศตะวันออก เดินไปไม่ได้เห็นหญ้าไหมฮะ ต้นสูงมาก น่าจะสูงสัก 3 เมตรได้ คือตั้งแต่ผมกลับมานี่ฝนตกติดต่อกัน 10 วัน เพิ่งหยุดไปเมื่อวันที่ 11 แต่ไม่มีแดดเมื่อวานวันที่ 12 แดดแรงมาก ตอนนี้ไอ้ดินที่แฉะๆอะไรเงี้ย ก็แห้งแล้วก็เลยเดินมา ถ่ายให้ดูสักทีต้นกล้วยเนี่ยว่าจะถ่ายหลายทีไม่ได้ถ่ายสักที อันนี้คือต้นถัดมาก็ สมบูรณ์ดีนะครับ มีหลายต้นฮะ มาเดินสำรวจก่อนหน้านี้แล้วก่อนที่จะถ่ายคลิป ก็มีไอ้ที่ใบเหี่ยวๆแห้งๆเนี่ย โดนแดดเผาเนี่ยนะฮะแดดที่วังน้ำเขียวนี่แรงมาก อันนี้ก็ใบงอกงามดี แต่เขาบอกถ้าจะให้มันดีเนี่ย ใบมันจะต้องมีจำนวนไม่มากเดี๋ยวพวกนี้ก็จะตัดไปใช้ส่วนหนึ่งจะไปคลุมหญ้า เพราะหญ้านี่มันรกมากนะฮะ มองไปทางไหนมีแต่หญ้าทั้งนั้นเลย นี่ก็อีกต้นหนึ่ง ก็งามดี ทุกต้นงามหมดนะฮะมีอยู่ต้นเดียวเนี่ยเดี๋ยวเดินไป ใกล้ๆแล้วถ่ายให้ดู ต้นเนี้ยมันเป็นต้นที่เตี้ยที่สุดเลย ไม่เจริญงอกงามเลยดูนะฮะวัดก็ขนาดนี้ มัน ประมาณเท่าไหร่50 เซนเท่านั้นเอง ครึ่งเมตรในขณะที่ต้นอื่นๆเนี่ยเขาต้นใหญ่กันหมดเลย ผมก็ไม่รู้เหตุผลเหมือนกันว่ามันคืออะไร อันนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่ง เดี๋ยวต่อไปก็ต้องเรียนรู้การแปรรูปผลิตภัณฑ์จากกล้วย ว่ามันใช้ทำอะไรได้บ้าง นี่เขามาปลูกสักไกลเลยทีนี้เนี่ยปัญหาคือว่ากล้วยเนี่ย เวลามันออกลูกแล้วเนี่ยเครือมันเนี่ย หนักมาก ไม่รู้จะแบกยังไงนี่บริเวณที่ผมยืนอยู่ตรงต้นกล้วย นะฮะด้านทิศตะวันตก อันนั้นตรงที่มีรถสีขาวจอดอยู่เห็นไหมอันนั้นเรือนผม และนั่นบ้านคุณนาวิน มันเดินไกลมากเลยนะแล้วมันไม่ได้เดินตัดเป็นทางตรงมันต้องเดินอ้อมทีนี้ไอ้ต้นเนี้ยพิเศษหน่อยนึง เดี๋ยวจะถ่ายให้ดู ก็คือมันมีหน่องอกมา เห็นไหมฮะมันมีหน่องอกออกมา มันมีสองหน่อด้านอยู่ด้านในนะฮะ แล้วด้านนอกนี่อีกหน่อหนึ่ง มีสองหน่อเดี๋ยวรอมันใหญ่ๆแล้ว เดี๋ยวแยกไปไม่งั้นกอมันจะแน่น นี่เป็นอีกต้นหนึ่ง ทางด้านทิศตะวันตก แล้วก็ต้นนั้นคือต้นที่ใหญ่ที่สุด เนี่ยครับต้นกล้วย มีไม่รู้บ้าปลูกกล้วยอะไรกันเป็นสิบสิบต้น ปลูกสัก 3-4 ต้นก็กินไม่ทันแล้วอยู่กันแค่2 คน สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 14 ตุลาคม 2565 จะมากำจัดไอ้หญ้าสูงๆพวกนี้ นะแล้วเดี๋ยวไปต่อไอ้คลิปที่ถ่ายต้นกล้วยเพราะว่าไอ้ตรงบริเวณต้นกล้วยเนี่ยมันมีหญ้าประเภทนี้เยอะ ออกมาทำงานเนี่ยตอนนี้ประมาณ 3:30 นแต่ว่าแดด ไม่ค่อยมีนะฮะ2 วันก่อนหน้านี้ไม่ไหวแดดแรงจัด วันนี้แดดหุบ แล้วก็มีลมโชยอ่อนๆอันนี้หญ้าที่ผมใช้เคียวตัด อันนี้ประมาณครึ่งกอ นะฮะเห็นจำนวนมันไหมมากมายมหาศาลทีนี้มันมีอีกวิธีหนึ่ง ที่ผมทำตอนก่อนไปกรุงเทพซึ่งมันได้ผลเหมือนกัน ก็คือใช้วิธี เหยียบให้ต้นมันราบลงไปกับดินแบบเนี้ย นะก็เป็นวิธีหนึ่งที่ มันเหนื่อยน้อยกว่า เดี๋ยวไอ้กอตรงเนี้ย มันยังเหลืออยู่ประมาณเนี้ยฮะเดี๋ยวผมไม่ตัดแล้วผมจะใช้วิธีเหยียบให้ราบทั้งกอเลย เนี่ยผมเหยียบ จนราบเลย ทั้งบริเวณ ฟากนี้นะฮะ เดี๋ยวจะไป จัดการกับหญ้าฟากนู้น ซึ่งอย่างที่บอกมันสูงต้นหนึ่งเนี่ย เกิน3 เมตรบางต้นเนี่ยถึง4 เมตรเลย แต่ไม่มีต้นเตี้ยสุดก็ประมาณ2 เมตร เดี๋ยวจัดการเสร็จแล้วถ่ายให้ดูอีกทีครับ บริเวณที่ข้ามฟากมาเนี่ยนะฮะ อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าป่าหญ้าเลย เป็นป่าเลยมันมองอะไรไม่เห็นเลยนอกจากต้นหญ้า นี่มีต้นกล้วยตรงด้านหน้า อยู่ต้นหนึ่งนะฮะแล้วก็หญ้าบริเวณที่ใกล้เคียงต้นกล้วยเนี่ยผมว่าเคียวตัด หมดทุกกอแล้ว เดี๋ยวไอ้บริเวณด้านหลังต้นกล้วยเนี่ย เดี๋ยวจะค่อยๆตัดเข้าไป มาถึงตอนนี้เหนื่อยหอบแหกๆเหมือนกันไอ้หนุ่มเมืองกรุง แต่สู้ๆตอนนี้เวลาประมาณ 4:15 ฮะ จากเดิมที่เป็นป่าหญ้าทึบมองไม่เห็นอะไรเลยเนี่ยตอนนี้ผมกรีทางเข้ามา ไปถ่ายให้ดูหญ้าที่ตัดเนี่ยกองเริ่มเทิมไม่รู้กี่กอต่อกี่กอ ฮะไอ้ตรงนี้เป็นทางเข้าผมก็ตัดแหวกไว้ก่อน เพื่อได้เห็นเนี่ย ว่าตรงนี้มีต้นขนุน เนี่ยนะฮะและนะเห็นไหมฮะเห็นต้นกล้วยอยู่รำไร หลายต้น ตอนนี้เพิ่ง 4:15 แล้วก็ลมเย็นสบาย เดี๋ยวจะมาจัดการให้ได้เยอะที่สุดเลยแต่ว่าตอนนี้เหนื่อยมาก ขอเข้าบ้านไปกินเบียร์สักกระป๋องก่อนครับเดี๋ยวกลับมาตัดต่อ นี้เวลาประมาณ 5:30 น วันที่ 14 ตุลาคม 2565 จากป่าหญ้าที่มองไม่เห็น อะไรเลยนอกจากต้นหญ้าตอนนี้ ต้นกล้วยเห็นชัดเจนแล้ว ก็เห็นต้นขนุน ทางแยกหมดแล้ว เห็นต้นกล้วยอีกต้นหนึ่งชัดเจน แล้วก็ต้นอื่นๆเนี่ยก็พอมองเห็นแล้ว วันนี้ผมต้องเลิก แค่นี้เพราะว่า แสงแดดเนี่ยน้อยเต็มทีเดี๋ยวถ่ายให้ดูทางทิศตะวันตก นี่ คือแดดมันแทบไม่มีแล้วต้องรีบไปอาบน้ำคือที่บ้านวังน้ำเขียวนี่ถ้าไม่มีแดดเนี่ย น้ำมันค่อนข้างเย็นเย็นออกไปทางหนาว ไอ้กอสุดท้ายเนี่ยผมตัดสินใจไม่ใช้วิธีตัดแต่ใช้วิธีเหยียบ เนื่องจากมันโดนลมพัดเนี่ยต้นมันเอ็นมามากอยู่แล้ว ก็เลยใช้วิธีเหยียบซึ่งง่ายกว่า นะเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยถ้าแดดมันไม่แรง แดดรำไรรำไรแบบวันนี้ ก็จะมาตัดไอ้บริเวณเนี้ย เอาให้ป่าหญ้าตรงเนี้ยเหี้ยนเลย ก่อนจบคลิปลืมไปว่าต้องถ่ายให้ดู จำนวนหญ้าที่ตัดไป คือเยอะมากอะ พรรณนาไม่ถูกเหมือนกันมันกองสุมๆๆๆๆกันอย่างนี้เนี่ยนะฮะ เนี่ยแล้วผมเอาเหล็กไปปักเลยแต่เหล็กมันเอ็นเนี่ยมันสุมกัน หนาอยู่พอสมควรเดี๋ยวผมลองย่ำดูนะ ได้ยินเสียงไหมสวบสาบเนี่ยแน่นมากหนามาก ผมว่าหนาเนี่ยไม่ต่ำกว่า20 เซน นะวันนี้ก็ถือว่าทำงานได้ดีแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ